โอ้แต่มีต้นเขาเรียกว่าเครือพวกอะไรนะพวกเถาวัลย์อะไรเนี่ยมัน
อีแปะเนี่ยเดี๋ยวปีนี้ตัดเสร็จก็ต้องจ้างเขาออก จ้างเขาขูด
เอาทำไมต้องจ้างลอกทำไมฮะ
คือมันก็ไปปิดตาดอกหมดเลย
อ๋อมันไม่ใช่ดีนะ
ไม่ดีไม่ดี
อ๋อที่มันขึ้นก็เพราะความชื้นความอะไรใช่ไหม
แล้วเวลา ความชื้นแล้วเวลามันเป็นโรคเรามองไม่เห็นเลยเวลาอย่างกิ่งเน่าน้ำเยอะมากๆเนี่ยอีแปะมันคุมหมด
อ๋อมันไปปิดไอ้เขาเรียกผนังเซลล์ที่ไอ้พวกเปลือกไม้เปลือกอะไรในช่องเขาเรียก
ใช่ ใช่มันไปดูดน้ำเลี้ยงจะเปลือยที่
อ๋อ
จ้างเขาขูดก็ไม่ใช่เบาๆเนี่ย วัน
ทีเนี้ยทุเรียนทุเรียนถามตรงจุดนี้เลย ตอนนี้คุณอาได้ต้องใช้ฮอร์โมนพวกอะไรฉีดพ่นไหมตอนนี้ช่วง
ตอนนี้เกิดเก็บเกี่ยวเนี่ยงดฮอร์โมนเลย
ฮอร์โมนช่วงเป็นช่วงที่งดฮอร์โมนไม่ฉีดพ่นอะไรเลย
ให้มันสร้างสี
ครับ
ให้มันแก่ ถ้าเราใช้ฮอร์โมนมันจะโตไปเรื่อยๆมันจะไม่เข้าสี
แต่จะใช้ตัวอื่นแทนใช้ตัวสร้างสีใช่ไหม
ก็อาจจะใช้ตัวเร่งสี
เร่งสีเฉยๆ
เร่งแป้ง
แต่พวกฮอร์โมนพวกอาหารอะไรเนี่ยงดก่อน
ปุ๋ยงดเลย
ปุ๋ยงดเลย ที่จริงแล้วเขาบอกเอาเป็นลูกแล้วใส่ปุ๋ยไม่ดีกว่าหรือยังไงไม่ได้
ก็ต้องใส่ช่วงที่มันกำลังขยายพู ช่วงที่ขยายพูที่ว่าสร้างเนื้อสร้างพูตรงนั้นเราใส่
ช่วงเหมือนสร้างแป้งสร้างทูนะ
ให้มันเต็มที่เลยน้ำเต็มที่แต่เวลาพอเริ่มจะเข้าสีปั๊บเราต้องหยุด
อ๋อ
ไปฉีดฮอร์โมนตัวเร่งสีเอาถ้าเราไม่ฉีดเราหยุด ไม่ให้ปุ๋ยเดี๋ยวมันก็แก่เอง
อืม
แต่ส่วนมากแล้วเขาที่จะใช้อะไรก็ตัดได้เยอะ
ครับ
ตัดได้ไปที่ ทั้งต้น
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้ตัวช่วยมันก็ตัดเป็นรุ่นๆอีก
แล้วอาไปฉีดฮอร์โมนฉีดพวกมีพวกบำรุงเนี่ยฉีดได้ตอนไหนยังไงฮะ
อ๋อ ฮอร์โมนบำรุงใช่ไหม
ครับ
เราฉีดได้ทุกช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำต้นแล้วก็ฉีด
อืม
แล้วก็พอจะดอกสะสมอาหารแล้วก็ฉีด
ครับ
แล้วก็พอออกดอกมา หางแย้ขึ้นลูกไข่ไก่แล้วก็ฉีด
ครับ
มันจะใช้ได้ทุกช่วงจนป่าจะ
ยกเว้นช่วงตอนที่ผสมเกสรไม่ฉีดใช่ไหม
เก็บเกี่ยว ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่ต้องพอหางแย้ปั๊บ ขึ้นสมลูกต้องเอาละ
อ๋อพอเริ่มหางแย้มาว่าเนี่ย
กระตุ้น ใช่ให้มันพอง
เราให้มันพองใช่ไหม
เนี่ยตัว พวกอะมิโนอะไรพวกนี้ใช้ได้หมด
ทีเล็กเนี่ยก็จะช่วยบำรุงช่วย พวกกรดอะมิโนพวกฮอร์โมนบำรุงเร่งเนี่ยเราฉีดได้หมดเลย แปลว่ากี่วันฉีดนะฮะ
ก็ไม่เกิน10 วัน7 ถึง 10 วัน
ถ้า10 วัน 7 วันฉีดเนี่ยดีใช่ไหม
ดี
อ๋อ
มันจะ พืชมันจะใช้ระยะเวลากินแค่นั้นแหละแล้วมันก็จะ หมดแล้วก็เติมไปเรื่อย
ครับคือให้ความเขียวความงามสม่ำเสมอตลอด
ใช่
อย่าให้เขาแบบว่า
เหมือนปุ๋ยทางดินเนี่ยไม่เกิน10 วันก็ต้องครั้งนึง
อ๋อครับ แล้วปุ๋ยทดินอาใส่กี่วันใส่ครั้ง
10 วันครั้ง
เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
ระยะไล่เรียงกันเนาะทั้งใส่ทั้งฉีด
ใช่
โอ้โห พี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องลงทุนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยลงทุนเยอะปีนี้ปุ๋ยยาแพงด้วย